โอกาสของน้องยุ้ยชิตาพรและน้องเดียจรัสพรจะมีมากน้อยแค่ไหนในสนามที่ 2 ครั้งนี้ วันนี้เรามาวิเคราะห์กันครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับ รถยนต์ซูซูกินะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาท ตอกย้ำความ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัด พร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ กับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า VNL ดำเนินมาถึงแล้วนะครับในสนามที่2นะครับและแน่นอนครับตำแหน่ง Middle Block นะครับก็ถือเป็นตำแหน่งสำคัญมากๆของทีมชาติไทยนะครับซึ่งสัมปทานแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเตยหัตถยาบำรุงสุขกับทางด้านของธดาวนึกแจ้งเนี่ยจองสัมปทานนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตำแหน่งตัวจริงนะครับทีนี้เราจะมาดูกันบ้างครับว่าโอกาสของตัวสำรองอย่างน้องยุ้ยชิตพรและน้องเดียจรัสพรเนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับในการลงเล่นในสนามที่ 2 นี้นะครับเราไล่เรียงกันไปทีละแมตช์เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่แมตช์แรกครับทีมชาติไทยเจอกับเยอรมนีครับแหมเกมนี้เป็นเกมที่ดุเดือดเลือดพล่านนะโอ๊กมองว่ารูปเกมออกมาน่าจะสูสี น่าจะมี 3-1 3-2 จะเป็นฝ่ายไหน 3 ฝ่ายไหน 1 ฝ่ายไหน 2 อันนี้ยังไม่รู้นะครับแต่โอ๊กเชื่อว่ามี 4 เซตขึ้นไปอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมที่ขับเคี่ยวเคี้ยวฟันกันพอสมควรครับโอกาสของทั้งสองคนนั่นก็คือน้องยุ้ยกับน้องเดียเนี่ยโอ๊กมองว่าก็พอมีโอกาสอยู่บ้างประปรายนะครับในการลงมาท้ายเซตลงมาแก้เกมลงมาเปลี่ยนเกมแต่โอ๊กมองว่าถ้าจะให้ยืนเป็นเซตน่าจะได้รับโอกาสน้อยพอสมควรครับนะตรงนี้น่าจะเป็นตัวที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนในเกมที่เจอกับเยอรมันครับส่วนแมตช์ต่อไปครับเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับเกมนี้โอ๊กมองว่ามีโอกาสที่ทั้งสองคนจะได้ลงพอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดอเมริกาเกิดพีคนำห่างเราไปเยอะๆนะครับทั้งสองคนอาจจะได้ลงมาชิมลางลงมาในเกมที่มันขาดไปแล้วในแต่ละเซตเพื่อที่โค้ชด่วนเนี่ยจะพักบรรดาตัวจริงเล่นในเซตต่อไปนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่น้องเดียกับน้องยุ้ยจะได้ลงมานะครับในแมตช์ที่เจอกับอเมริกาถ้าแต้มมันเกิดห่างไปแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเกมมันสูสีทีมชาติไทยเล่นดีขึ้นมานำอเมริกา 2 เซตเหมือนตอนชิงแชมป์โลกและมีโอกาสที่จะชนะอเมริกาได้เลยโอ๊กมองว่าโอกาสของ2คนก็จะน้อยแล้วก็ลดหลั่นตามลงไปนะครับส่วนเกมที่ 3 ครับเกมที่เจอกับเซอร์เบียก็เช่นเดียวกันกับเกมที่เจอกับอเมริกาเลยครับถ้าเราโดนเซอร์เบียตีขาดๆนะโอกาสที่ทั้ง2คนนี้จะได้ลงไปก็มีอยู่สูงพอสมควรครับแต่จะให้มองกันจริงๆเซอร์เบียไม่มีบอสโควิกโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยจะเล่นกับเซอร์เบียได้สูสีและทีมชาติไทยเจอเซอร์เบียทีไรเนี่ยได้รักได้ลุ้นตลอดนะโอกาสมองไปถึงชนะก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเอาตรงๆนะโอกาสของสองคนนี้ในเกมที่เจอกับเซอร์เบียเนี่ย น่าจะน้อยมากๆครับส่วนแมตช์สุดท้ายครับในเกมที่เจอโครเอเชียครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าโอกาสของทั้งสองคนเนี่ยมีเยอะเลยนะครับแต่ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถที่จะชนะสามารถที่จะนำไปได้ห่างๆเนี่ยโอ๊คมองว่าเป็นโอกาสที่บรรดาตัวสำรองจะได้ลงชิมลางใน VNL 2023 อย่างแน่นอนครับโอ๊คมองว่าเกมเนี้ยเกมที่เจอโครเอเชียเนี่ยน้องยุ้ยกับน้องเดียมีโอกาสลงมากที่สุดเลยครับและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ของโอ๊คครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าวิเคราะห์ในลักษณะที่น้องแนนกับน้องเตยไม่เจ็บนะครับแต่ถ้าแนนกับเตยเจ็บเนี่ยก็จะอาจจะมีโอกาสสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่าให้ใครเจ็บเลยครับไม่อยากให้นักกีฬาบาดเจ็บเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรโอกาสของ2คนจะเป็นแบบไหนในมุมมองของเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ